มาเลี้ยวหัวนาคำมัน
บรรยากาศสวยมากเลย ทิวทัศน์ใกล้สิฮอดแล้ว
ตลาดก็ 5 บาทนึง
อันนี้บ่แม่นป้ายนี่ติหือ
นี่แหละวัดปราสาท เขานี่บ่
นี่นี่
เขานี่บ่
นี่ นี่ วัดปราสาทดิน
ถามดู
นี่จ้ะ
เปิดกระจกถามแม่
วัดปราสาทดิน
เดี๋ยวไปมัน เขานี่บ่ นี่ด้วยวัดปราสาทดินน่ะ ฮะ
จอดท่าเพิ่นก่อน
ท่าเพิ่นก่อน จะฟ้าวเลี้ยวแหมพ่อ
โอ้ นี่ละรถอ่ะ
ก็อย่าฟ้าวเลี้ยวแหม
บ่ แล้วว่าจอดท่าอยู่พุ้น
ท่าอยู่ริมทางซั่นเด้อ
นี่ละ นี่ละ คือแล้ว มันแดด มันแดด
ไป จะลงไปเฮ็ดจ้ะคะ ว่าแม่นๆ หม่องนี้ ถามหมู่ก่อน มันไปลงไป
หืม ไปยังบ้านแล้ว
ปีกายนี่ ที่เราแต่งงานกันปีกายนี่
นี่ละ หม่องนี้ละ ค่อยบ่ไปยังเอานะ ห้องเอา มันแดดพวกเจ้าไหม
แดดด้วยนะ มึงน้อยแดดด้วยนะ
วัดปราสาท วัดปราสาทดินว่าซั่น อย่าถามอาจารย์อะไรด้วย เอ้ย อาจารย์ ที่บอกวัดปราสาทดินนะครับ แม่นบ่ โอ้ ฮะ อันท่านนั้นไปใส่อาจารย์เขาไปยังไง
อันนั้นก็อันเดียวกันนะจ๊ะ แต่ก่อนอันนั้นมันส่วนเก่าจ้ะ
โอ้